ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aksorn Learn ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับคุณครูมีนนะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาเรียนกันในวิชาสุขศึกษา ม.2 ค่ะ ในเรื่องการพัฒนาสมรรถภาพทางกายค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักความหมายก่อนนะว่าหมายถึงอะไรนะคะ ก็คือหมายถึงความสามารถของระบบต่างๆค่ะของร่างกาย ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถมีทำงานนะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีประสิทธิผลก็คือได้ผลดีนั่นเองนะคะ บุคคลที่มีสมรรถภาพทางกายที่ดีเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยเป็นไงคะสามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างดีเลยนะแล้วก็สามารถจะประกอบกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้อย่างกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วคล่องตัวนะคะไม่เหนื่อยล้าจนเกินไปไม่เหนื่อยง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะก็ รู้จักคุณค่าของสมรรถภาพทางกายกันค่ะ อย่างแรกนะคะเราควรที่จะต้องออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ ออกกำลังกายกันไหมเอ่ย ใครไม่ค่อยได้ออกก็ไปออกกันนะคะ ก็จะช่วยกันกระตุ้นนะคะให้ร่างกายเนี่ยเติบโตได้อย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ผู้ที่มีสมรรถภาพทางกายดีเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยมีบุคลิกภาพที่ดีด้วยนะคะจะเดินจะเคลื่อนไหวยังไงก็ดูกระฉับกระเฉงคล่องตัวนะคะ ผู้ที่มีสมรรถภาพทางกายดีก็จะเป็นผู้ที่มีสุขภาพดีด้วยค่ะก็ทำให้เวลาเราทำงานหรือว่าประกอบกิจการต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ได้ผลผลิตที่สูงนะคะ กล้ามเนื้อ ตอนช่วงนี้นะคะจะมีความสำคัญในการป้องกันในโรคของการปวดหลัง ถ้าได้ออกกำลังกายตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยก็จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังเป็นการควบคุมน้ำหนักด้วยนะคะ และก็ยังเป็นการป้องกันโรคหัวใจวายได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย และก็ยังเสริมสร้างสุขภาพจิตด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูเกณฑ์กันดีกว่ามา เกณฑ์สมรรถภาพทางกายประกอบด้วยอะไรบ้าง มาค่ะ มาดูองค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายนะคะอย่างแรกก็คือ พลังค่ะหรือกำลังของกล้ามเนื้อค่ะ ถัดไปค่ะจะเป็นความแรงนะคะความแรงของกล้ามเนื้อความอดทนความเร็วความคล่องตัว ความอ่อนตัวความสมดุลหรือการทรงตัวการประสานสัมพันธ์แล้วก็เวลาในการที่เราทำปฏิกิริยาตอบสนองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสมรรถภาพทางกายเนี่ยจะมีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะอย่างแรกเนี่ยเป็นขั้นตอนตอนสำรวจนะคะก็คือ ดูว่าร่างกายเราแข็งแรงหรือเปล่ามีการเจ็บป่วยไหมแล้วก็มีความพร้อมหรือเปล่านะคะในการที่เราจะปฏิบัติ ขั้นที่2นะคะก็จะวิเคราะห์ค่ะวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยนะคะโดยค้นหาจุดเด่นจุดด้อยของตัวเองพอเรารู้แล้วเนี่ยเราก็นำนะคะตรงนี้ไปทำแนวทางเนาะในการปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ค่ะ3ค่ะเราก็มากำหนดนะคะปัญหาและพฤติกรรมเป้าหมายค่ะ เราก็มาดูก่อนว่าตัวเราเองเนี่ยมีปัญหาตรงไหนบ้างพอเรารู้แล้วทำไงต่อเราก็มาปรับปรุงเนาะปรับปรุงแก้ไข ว่าเราจะทำยังไงต่อไป เสร็จแล้วพอเรารู้ว่าเรามีปัญหาเนี่ยเราก็เริ่มที่จะมาข้อ4ต่อค่ะคือเลือกเทคนิคแล้วก็วางแผนการปรับปรุง ก็เลือกวิธีที่ง่ายแล้วก็เราสามารถปฏิบัติได้จริงๆนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องมีการวางแผนทำตารางเลยค่ะออกกำลังกายให้ชัดเจนนั่นเอง ถัดไปค่ะข้อ5คือฝึกปฏิบัติ ก็ให้เราฝึกปฏิบัติตามแผนที่เราได้กำหนดเอาไว้ค่ะ และสุดท้ายนะคะเราจะมาประเมินผลและปรับปรุงพัฒนากันโดยดูว่าเอ๊ะที่เราทำไปเนี่ยมันบรรลุไหมมันสำเร็จไหมตามความต้องการที่เราอยากได้หรือเปล่าหรือว่ามันมีข้อบกพร่องอะไรที่เราจะต้องเอาไปปรับปรุงหรือพัฒนาต่อนะคะ เดี๋ยวมาเข้าสู่กิจกรรมหนูตอบได้กันค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมมาให้นะคะทุกคนได้ลองเล่นกันเนาะมาช่วยกันตอบนะคะมาช่วยคุณครูตอบนะ อ่านข้อความค่ะแล้วเลือกคำที่กำหนดนะคะมาเติมนะคะพร้อมกับให้เหตุผลด้วยเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างอันแรกคือ ว่ายน้ำอันที่2วิ่งเร็ว อันที่3บาสเกตบอล4เทนนิส5ยิมนาสติก6โยคะ7ขี่จักรยาน8แบดมินตัน9วิ่งซิกแซกและสุดท้ายคือฟุตบอลนะคะ มากัน ข้อ1ค่ะ นุชลีค่ะต้องการเล่นกีฬาเพื่อเสริมสร้างความคล่องตัวดังนั้นควรเลือกกีฬาอะไรคะ อยากจะคล่องตัวอยากจะคล่องตัวมากๆเลยก็ควรที่จะต้องวิ่ง ควรเลือก กีฬาวิ่งเร็วค่ะ วิ่งเร็วเนาะ จะได้เสริมสร้างความคล่องตัวนั่นเอง และกีฬาอะไรอีก มีวิ่งอะไรอีกไหมนะ นั่นไงเจอแล้วก็คือวิ่งซิกแซกนั่นเองและวิ่ง ซิก แซกและวิ่งซิกแซกนะคะ เพราะอะไรคะลูกเพราะอะไรเป็นการฝึกค่ะ เป็นการฝึก ให้ร่างกายค่ะให้ร่างกาย บังคับ ควบคุมทิศทางได้ ควบคุมทิศทางได้ดีขึ้น ควบคุมทิศทางได้ดี ขึ้นนะคะ มาค่ะ คนที่2นะคะ ต้นกล้าค่ะ ต้นกล้านะคะ ต้องการเล่นกีฬาเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ดังนั้นนะคะ ควรเลือกกีฬา จุดๆๆ กีฬาอะไรดี เสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ มาอันแรกก่อนก็คือบาสเกตบอล บาสเกตบอลนะคะ และอะไรอีกดีเราอยากได้มัดกล้ามเนื้อ อะไรดี ออกกำลังเยอะๆหนักๆหน่อย ก็จะเป็นฟุตบอลนั่นเอง เพราะเป็นการฝึกนะคะ เพราะ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อหลายส่วน กล้ามเนื้อหลายส่วน ให้ทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ย แนะนำเลยค่ะ เป็นฟุตบอลกับบาสเกตบอลนะคะ ถัดไปข้อ3ค่ะ รถถังค่ะ รถถังนี่คือชื่อคนนะ ไม่ใช่รถถังจริงๆนะ รถถังนี่เป็นชื่อคนนะลูก ต้องการเล่นกีฬาเพื่อเสริมสร้างความอ่อนตัว ดังนั้นควรเลือกกีฬา กีฬาดีๆ ก็คืออ่อนตัว ก็จะเป็นยิมนาสติก ยิมนาสติก เพราะว่า มันสามารถที่จะเป็นไงคะ ยืดหยุ่น ดูการยืดหยุ่นร่างกายได้ดีเนาะ แต่ไม่ใช่กีฬาเดียว นอกจากยิมนาสติกมีอะไรอีกที่น่าสนใจ โยคะ โยคะ เพราะว่าช่วยในการฝึกความยืดหยุ่นของร่างกายค่ะ ช่วยในการ ฝึก การยืดหยุ่น ของ ร่างกาย ช่วยในการฝึกการยืดหยุ่นของร่างกายนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีโจทย์นะคะ มาให้นักเรียนช่วยกันทำ เดี๋ยวมาช่วยคุณครูทำกันนะคะ มาค่ะ ข้อใดค่ะ คือประโยชน์ระยะยาวจากการฝึกฝน และเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายที่ดี เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ข้อ1นะคะ มีความกระตือรือร้นอยู่เสมอ ข้อ2 ป้องกันโรคปวดหลังเมื่อสูงอายุ ข้อ3 เป็นผู้มีสมาธิดีผลการเรียนดีขึ้น ข้อ4 ร่างกายเจริญเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอบข้อไหนดีคะ ประโยชน์ระยะยาวนะ ระยะยาว แอบ mark ไว้นิดนึง ช่วยกันคิดซิตอบอะไรดี ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะต้องดูที่มีผลระยะยาว ก็คือตอบข้อ 2 นั่นเอง ป้องกันโรคปวดหลังเมื่อสูงอายุค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็ได้เรียนกันแล้วว่าในการเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมกลับไปทำตามแล้วก็กลับไปทบทวนด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education